ไฮไลท์ไฮไลท์ นี่คือว่านหน้าทองคำนะครับซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยผมเอาพระเนี่ยขึ้นไปบนพันทิพย์ แล้วเซียนพันทิพย์ก็บอกว่านี่คือหลวงพ่อเต๋ โอ้แม่เจ้าถ้าตอนนั้นเนี่ยขายไปเนี่ยก็เท่าไหร่รู้ป่ะ ห้าร้อย นะครับมีสองขนาดด้วยใช่ไหมเพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะไม่เคยเห็น เนี่ยใช่ไหมทั้งสองขนาดสมัยก่อนเนี่ยที่เขาเจอพระว่านหน้าทองเนี่ย คนที่ขุดนะครับเขาก็จะแกะเอาทองออกแล้วก็ทิ้งพระไว้ใช่ไหมมันเลยทำให้พระว่านหน้าเงินหน้าทองเนี่ยนะ ถูก ทำลายแล้วก็สูญหายไปจากวงการเป็นจำนวนมากนะครับนี่ อายุของเขาก็ประมาณสักห้าหกร้อยปีอ่ะใช่ไหมครับนี่เพื่อนดูดินะเนื้อนี่ว่านนะ นี่คือว่าน เห็นไหมว่านที่อายุประมาณ หกร้อยปีเนี่ยเห็นไหม โอ้โห มันแห้งจัด แห้งสุดๆอย่างเงี้ย เห็นไหม เออ เห็นไหม คือ นะคือถ้าคุณไม่เรียนอ่ะถ้าคุณไม่เรียนคุณก็จะถูกถูกคนที่เขารู้ นะ เอาผลประโยชน์นั่นไปเพราะฉะนั้นเรียนเถอะครับนะฮะเห็นไหม เนี่ยแผ่นทองเนี่ย ใช่ไหม อ่าแล้วเนื้อว่าน เนื้อว่านเก่า ห้าหกร้อยปีเนี่ยเห็นไหม เออ คือ ถ้าเราไม่รู้ใช่ไหมในบ้านเกิดมีอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเอาไปให้เซียนดูไหนบนห้างเขาก็ตีแม่พระนี่มันพระใหม่ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะมันดูแล้วมันแห้งใช่ไหม คือพระแท้เนี่ยเขาจะสะอาดใช่ไหมเขาจะสะอาดมันไม่มาทำพลางให้มันดูเก่าหรอก ใช่ไหมแล้วโอ้โห หลวงหลวงพ่อเต๋ก็ไปถอดพิมพ์พระมาใช่ไหมพอไปถอดพิมพ์พระมาก็มันก็วิธีการที่จะลอกเลียนของเก่ามันก็ทำได้ไม่ยากใช่ไหมแต่ในอดีตเนี่ย มันมันไม่มีไงใช่ไหมคนในสมัยก่อนเขาไม่ได้ทำพระเก๊ทำทำพระปลอมก็คือว่าทำปลอมมาเพื่อขายไข่ใช่ไหมครับอ่าอย่างเนี้ย เพื่อนดูสิว่า แหม มันคลาสสิกขนาดไหนใช่ไหม คือเรามีอย่างนี้อยู่ในบ้านแต่เราไม่รู้คุณค่าเราเที่ยวไปวิ่งหาอย่างก็เมื่อก่อนผมไม่รู้ไงแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วเพราะผมเรียน ก็เหมือนกับเนี่ย มีของดีแบบนี้อะทำไมจะต้องขายด้วยอ่ะใช่ไหมเออถ้าเงินไม่มากพอนะ <laughs> โอเค วันนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ เดี๋ยววันหลังจะมาขยายเรื่องของพระว่านหน้าทองให้ดู เห็นไหมว่าเขามีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะซึ่งเพื่อนๆคงจะไม่เคยเห็น เห็นไหมสุดยอด แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดี